สวัสดีค่ะ วันนี้อาจะพาทุกคนมาเดินตลาดนัดคลองถมนะคะ ตลาดนัดนี้จะมีในทุกๆวันเสาร์นะคะ เป็นตลาดนัดที่อยู่บริเวณสถานีรถไฟจังหวัดหนองคายนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีผู้คนมาเดินตลาดนัดเยอะมากทั้งที่บรรยากาศฝนตกนะคะ แต่ว่าอาหารการกินนี่เพียบเลยนะ ใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วคิดถึงอาหารไทยนะ คิดถึงตลาดนัด ต้องห้ามพลาดคลิปนี้กับ อาร์แอล นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวจังหวัดหนองคายทุกคน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน รวมถึงคนไทยทั่วโลกเนาะ แล้วก็สวัสดีไปยังพี่น้องฝั่งลาวของเฮานะ ฝั่งกำแพงนครเวียงจันทน์ มื้อนี้ก็มากันอย่างหลายเลยนะ อาร์แอลเห็นป้ายรถสีเหลืองจอดเต็มเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจังหวัดหนองคายนะเป็นเมืองบ้านพี่เมืองน้องนะ คู่กันกับพี่น้องฝั่งนครเวียงจันทน์เนาะ พี่น้องฝั่งลาวเฮานะ ข้ามไปข้ามมาทุกมื้อนะคะ ข้ามไปข้ามมาสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนาะที่เป็นวันที่อาหารการกินเพียบนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องฝั่งนั้นก็ข้ามมาซื้อได้สบาย เสร็จแล้วก็ขับรถข้ามสะพานกลับไปเนาะ อันบรรยากาศแบบนี้เนาะ ก็หาบ่ได้เด้ที่สิแบบเจอในลักษณะอาหารการกินเพียบแบบนี้ โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ คนไทยเฮาเนาะ คือสิเข้าใจความรู้สึกดีเนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่มีแบบนี้ก็คือมีเมืองไทยบ้านเรานี่แหละนะคะ บ่ว่าจะเป็นอาหารที่แบบมีขายอยู่ตลอดเนาะ บ่ว่าจะเป็นตามข้างถนนหนทาง หรือแม้กระทั่งนี่ค่ะ ตลาดนัดนี่แหละนะคะ อันนี้เลยตัวรวมสินค้านะคะ อาหารการกินนี่เพียบเลยนะ สะดวกสบาย ใครขี้เกียจทำกับข้าว เดินออกไปนอกบ้านก็ได้กินแล้วนะ กับขอประชาสัมพันธ์เนาะ จังหวัดหนองคายนี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็นจังหวัดน้อยๆนะคะ แต่ว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับ 7 ของโลกนะ เคยติดในนิตยสารของอเมริกามาแล้วเนาะ อาร์แอลก็ขอเว้าแน่เนาะ อัน จะเว้าไปก็จะว่าอวยจังหวัดเจ้าของ <laughs> ก็ขออวยแหน่ก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ หาได้จากในอินเทอร์เน็ตเนาะ มื้อนี้ขนาดฝนตกนะคะ พี่น้องก็จะสังเกตเห็นนะคะ คนก็ยังมาหลายอยู่ แล้วก็อาหารเยอะแยะอีหลีนะคะ มีทั้งของคาวของหวาน เอาเป็นว่าฝากรับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปนี้กับ อาร์แอล นะคะ ชมคลิปจบแล้วหวังว่าทุกคนจะได้ไปออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าได้อาหารการกินไปกินเพียบเลยนะคะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ช่วงนี้ อาร์แอล มาอยู่ที่เมืองไทยก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะ ให้กับจังหวัดตัวเองด้วยนะคะ ก็จังหวัดหนองคายเป็นเมืองที่น่าอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสภาพอากาศ ค่าครองชีพนะ วัฒนธรรมความเป็นอยู่นะ สาธารณูปโภคทุกสิ่งอย่างนะคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ อันนี้ก็ต้องขอชมจังหวัดตัวเองไว้ก่อนนะ แม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะ ดูอย่างวันนี้นะคะ ตลาดนัดเนี่ย อาหารของกินเพียบ ราคาก็ตามป้ายเลยนะคะ พอเขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยได้ อุ้ยเห็นกุ้งก็อยากจะกินกุ้ง เห็นปูก็อยากจะกินปู อ่ะ เอาเป็นว่าใครอยากกินเมนูไหน จัดไปเลยนะคะ ชมคลิปนี้ยาวๆ จนกระทั่งจบคลิป เป็นกำลังใจให้กับ อาร์แอล ด้วยก็แล้วกันนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ อันนี้ก็ โอ้โห ลูกชิ้นนะคะ มีทั้งปลาหมึกย่างนะ มีทั้งฮอทดอก ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเนื้อ สารพัดทุกสิ่งอย่าง หรือแม้กระทั่งหอย <laughs> ไม่ใช่ลูกชิ้นหอยนะ หอยย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็รวมถึงอาหารที่เป็นอาหารสุกนะ พร้อมรับประทานนะ โอ้โห เลือกเอาตามใจชอบ อาร์แอล หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขที่ได้แวะมารับชมคลิปนี้กับ อาร์แอล มาเดินตลาดนัดกับ อาร์แอล ในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมารับชมคลิปนี้กับ อาร์แอล นะคะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจกับ อาร์แอล ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วย และที่สำคัญห้ามลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปจาก อาร์แอล Channel ค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับประทานอาหารที่ตัวเองได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปนะคะ นี่แหละค่ะ เมืองน่าอยู่อันดับ 7 ของโลกอีกที่หนึ่ง จังหวัดหนองคาย บ้านเกิด อาร์แอล เองเด้อจ้า ฝากกดติดตามให้นำแน่ เป็นกำลังใจ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ